สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ Yamaha อาร์ สาม นะครับ ก็ได้ประกอบถังน้ำมันใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบถังน้ำมันใส่แบตแล้ว แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ตอนนี้นะ คือ มอเตอร์ เอ บี เอส นะครับ นี่ เอ บี เอส เขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ชุด เอ บี เอส เขา มอเตอร์หมุนทำงานตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดู ตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดู เสียบปลั๊กเข้าไป นี่ ได้ยินไหมครับ นี่คือ เอ บี เอส ดังนะครับ ผมต้องถอดปลั๊กออกไว้นะครับ น่าจะเสีย แต่ยังไม่รู้ว่า เสียที่อะไรนะครับ น่าจะตัวนี้เสียหรือเปล่า คือ ตัวนี้ไม่ถนัดนะครับ ชุดที่เป็น เอ บี เอส นี่นะครับ ผมไม่ถนัดนะครับ ผมส่วนมากผมจะทำแต่รถเล็ก แต่ตัวนี้เป็นรถพวกกันนะครับ ก็เลย ทำให้เขานะครับ เปลี่ยนชุดสายไฟอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ดูที่ไฟ ดูที่ระบบ อ่ะ ไฟขึ้นทุกอย่าง ปั๊มติ๊กดังนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทดู อ่ะ โอเค ติดนะครับ ติดแต่ไฟ engine ยังอยู่นะครับ แล้วก็ เอ บี เอส ยังอยู่ น่าจะ น่าจะพ่วงกันจาก เอ บี เอส นี่แหละนะครับ เพราะว่าปลั๊กทุกตัวผมต่อหมดแล้วนะครับ ปลั๊กทุกตัวต่อหมดแล้ว นะครับ เหลือแต่ ยังไม่ได้เสียบโค้ดดูนะครับ ผมว่าน่าจะติดที่ เอ บี เอส นี่แหละนะครับ เดี๋ยวลองเร่งดู อ่ะ โอเค เร่งได้ปกตินะครับ เร่งได้ปกติ ก็ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เหลือแต่ เอ บี เอส นะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีความรู้เรื่องนี้นะครับก็เม้นมาบอกหน่อยนะครับ เม้นมาบอกหน่อยว่า มันเสียที่ตัวไหนนะครับทำไมมอเตอร์ เอ บี เอส ทำงานตลอดนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปคือ เสียงมันทำงานอย่างเดียวเลย นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆ แต่ว่าจุดอื่นได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะประกอบ ส่วนบนนะครับ ก็ก็ยังมีอยู่บางตัวที่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็จะมีไฟสต็อปเบรก ยังไม่ได้ต่อ ครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่แค่นั้นสิ มาน่าจะเป็นชุดไฟเลี้ยวเขา ไฟท้ายเขาได้แล้วแหละ เหลือไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ แค่นี้นะครับ ก็สตาร์ทได้ก็โอเคแล้วนะครับ ที่เหลือก็ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ หรือไม่ก็ถ้าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะ ให้เจ้าของรถเขาไปหา ผู้ที่ เขามีความรู้ด้านนี้เต็มร้อยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ครับก็ ให้ดูว่าสตาร์ทได้แล้วนะครับติดแล้วนะครับ แต่มีปัญหาที่ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงอีกทีนะครับเสียงจาก เอ บี เอส นี่แหละเดี๋ยวเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆนะ มาดูนะครับเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กเข้าไปนี่ไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ แต่ว่า เอามาสังเกตเห็นอะไรอีกแล้ว มาสังเกตเห็นน็อตนะครับน็อตน่าจะมีรอยหมุนมาแล้วนะสกรูนะครับ สกรูท้ายมอเตอร์เนี่ยนะ นะครับก็จะมีสกรูเห็นไหมครับสนิมขึ้นเนี่ยนะ น่าจะมีรอยหมุนมาแล้วนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาซ่อมมาหรือเปล่า แต่ว่า ตัวเนี้ย เจ้าของเก่าเคยซื้อมือสองเข้ามาใส่นะครับ ที่แรกก็ไม่มีมานะ นะครับที่แรกมันก็ไม่มีมานะครับเดี๋ยวก็ซื้อมือสองมาใส่ อ่ะใครที่มีความรู้ เกี่ยวกับตัวนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ